ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 วงการฟุตบอลระดับภูมิภาคเตรียมคึกคักอีกครั้งเมื่อการแข่งขันฟุตบอลรายการใหญ่เตรียมเปิดสนามระเบิดแข้งอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 29 พฤศจิกายน 2568 ณ สนามกีฬาเพอร์เฟกต์พาร์คสปอร์ตคลับ มอเพอร์เฟกต์พาร์คบางใหญ่ทะเลสาบเฟส 5 อุปถัมภ์โดยนายอนันต์นินมานนท์นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยอุปถัมภ์ถ้วยรางวัลชนะเลิศนางศรีนวลพัฒโนดมนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนศึกษานารีอุปถัมภ์ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสศิธรนกทรัพย์นายกเทศบาลเมืองบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีอุปถัมภ์ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ดร.ขจิตพันธ์สุวรรณสิริภักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยาอุปถัมภ์ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ3พลตรีประสบสินทองผู้ชำนาญการกรมเสมียนกระทรวงกลาโหมรางวัลดาวซันโวพร้อมผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่านที่ให้การสนับสนุน กราบขอบพระคุณสปอร์ตและผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน Perfect League ครั้งที่ 2 กีฬาเชื่อมความสัมพันธไมตรีรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยคือน้ำใจนักกีฬา วันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกาท่านพันตำรวจเอกรักศักดิ์เมฆจินดาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปลายบางเป็นประธานพิธีทำบุญเนื่องในวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรียุทธภูมิจับจิต ในอำเภอบางกรวยดร.พีรวัฒน์สุรเสษฐ์ประธานกตตร.จังหวัดนนทบุรีภาคประชาชนดร.สิทธิศักดิ์เจียวพงษ์พิพัฒน์ ประธานกตตร.สภ.ปลายบางคณะกตตร.ที่ปรึกษาและข้าราชการตำรวจสภ.ปลายบางร่วมพิธีณสถานีตำรวจภูธรปลายบางจังหวัดนนทบุรี วันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม 2568 เวลา 9:30 น.ดร.พีรวัฒน์สุรเสษฐ์ประธานกตตร.จังหวัดนนทบุรีภาคประชาชนเป็นกรรมการออกรางวัลสลากออมสินธกส.งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ณ ห้องออกรางวัลอาคารออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 02629 144
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขา 3 เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456